เฮ้ยมันจะตายหมดเลย
แทงอยู่แทงอยู่แทงป้อมอยู่แทงป้อมอยู่แทงป้อมอยู่
พี่หลบพี่หลบ
เฮ้ยหลบมาเลยหลบมาเลยหลบมาเลยใจเย็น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 
ไม่แข็งแต่ไม่แข็ง
รอเซฟดีนะ
40,000 40,000คำนะเว้ยกูคำนะเฮ้ยเอาคนนี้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 
มีแข่งพี่กูต้องซ้อนว่ะมาอยู่เฮ้ยดูกลางให้หน่อยคนนึงดิ
ได้ได้
มันโดน
ไหวพี่เกตผมไหว
เอาดิ
แทงได้แทงได้แทงได้
อีกกี้ขึ้นบนนะ
กูต้องมารับ
ตายกลางกลางไปอยู่
มันเก็บผมนะ
ตาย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 คู่คุ้ม
ไอ้เกตมากลาง
รอรอรอตายไปโอตายไปโอเจ็บ
มาอยู่
รับอยู่รับอยู่
มีสองป่ะเล่นได้นะกูมารับ
มาดิ
มารับ
เอาทีนี้
กูมารับกูมารับ
ตีบ้านอยู่
ไหวไหม
ไปไป
แทงให้พี่แทงให้
ฟิกฟิก
ฟิก
ไว้โอ้ไม่ตายว่ะ
บนได้ป่ะกลางบน
เลยก็ได้เวทได้
เฮ้ยดูดิเอ้ยกูเล่นเอาดิเอาดิเอาดิไวโอฟิกไวโอฟิกเอาดิกูพลังเลย
12 50เอ้ยพี่ท็อปตบติด
ล้าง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 
เฮ้ยมันจะตายหมดเลย
แทงอยู่แทงอยู่แทงป้อมอยู่แทงป้อมอยู่แทงป้อมอยู่
มาดิหนึ่งวิหนึ่งวิหลอกมาออกมา
สุดแล้วสุดแล้วรอรับอยู่
เฮ้ยเพน
ล้างล้าง
เทียนมั่วนะเว้ย
เดี๋ยวกูสวนให้เดี๋ยวกูสวนให้เอาดิเอาดิ
ทิวสุดทิวสุด
เฮ้ยกูใส่อีกเฮ้ยกูโชว์กูโชว์
กูแทงสอง
จบเลยจบเลย
กลางกลางกลาง
จบเลยจบเลย
ป้อมอยู่กูแทงป้อมอยู่
ชิงกูชิง
แทงป้อมอยู่แทงป้อมอยู่
จบแล้วจบแล้วจบแล้วได้พักเลยกูซ้อมมาทั้งอาทิตย์ไอ้
แล้วกู
พี่เนทบอกว่าถ้าไม่ชนะกูไม่ได้กลับบ้านไอ้กูต้องชนะแล้วนั้นบ้านแล้วกูต้องชนะแล้วนะ
ชนะเลยกลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านเลย
กลับบ้าน
นี่กี้สองละ
ได้
ฟิกแล้วฟิกแล้วได้ฟิกแล้วได้ฟิกแล้วเซลฟีหาย
พี่กิ้งหน้าไปนะ
เฮ้ยมันยิงกันแล้ว
มาอยู่บน
ตายเลย
เฮ้ยตัวเดียวตัวทีเดียวเลย
อยู่
มันน่าจะอดได้เว็บนะ
สวยจัดเลยน้องชาย
เฮ้ยมาอยู่มาอยู่มาอยู่
มาหน่อยมาหน่อย
ไม่มีแข็งไม่มีแข็ง
มันจับไปแล้วแล้ว
ฟิกแล้วใช่ปะ
จับแล้วฟิกแล้วจับแล้วฟิกแล้วไม่มีแข็งจับแล้วฟิกแล้วไม่มีแข็ง
แทงให้ละแทงให้ละตีหน่อย
เฮ้ยกูมา
พี่หลบพี่หลบ
เฮ้ยหลบมาเลยหลบมาเลยหลบมาเลยใจเย็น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 
ไม่แต่ไม่แข็งแต่ไม่แข็ง
รอเซฟดีนะ
มาอยู่พี่ทำไรให้
เอ้มันกำลังขึ้นไปนะสองตัว
พี่รีบรีรีบรีลงล่างแล้วพี่
ได้อยู่สวย
เราดูกลางอยู่เอ้ย
ใช่กลางตัวเดียว
ตายให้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 
สยอง
ตายตาย
ไม่ดับไม่ดับไม่แข็ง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 
พี่ยิงได้นะพี่ตัว
มันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
มันมีแข็งมันมีแข็งมันมีแข็งตาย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 แต่ป้อมไม่แตกแล้วป้อมไม่แตก
ป้อมไม่ป้อม
เอ้ยกูว่ายัดสุดได้นะยัดสุดได้นะเว้ย
ถมสุดนะถมสุดนะถมสุดนะ
ยอนตายยอนโลยอนโลยอนโลอมมาด้วยตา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 ย
ไอ้มึงตายอย่างนี้กูก็
พี่มีดาบแดง
ใจเย็นไม่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนี่อย่าพึ่งประมาทเลยฟิกจับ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 
ไม่มีละ
ไม่เป็นไรน้อง
มารอมารออมไปถ่ายรอถ่ายได้ปะ
มีเว็บบนด้วย
ระวังโดนตีกี้นะ
ไอ้หน้ากูเบี้ยว
มีเว็บบนมา
พี่ตาย
ไอ้รู้สึกความรู้สึกของคนที่โดน
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อยเอ้ยอยู่
กูไหวกูไหวกูไหว
ตายกูตาย สวยบอส
มังกรได้ของได้นะไหมของได้
เอ้ยของสไน
เฮ้ยกูเสียเฮ้ยดูซิวดิซิวหมดครับกูยิงตามไม่ได้นะเว้ย
ค้ำตัวหลังอยู่
ซิวตายมั้ย
กูซูมลงตัวหลัง
ตันให้ตันให้
ดึงมาหน่อยนะเว้ยกูยิงยากนะ
ล้างมาล้างดูเมนได้ปะ
เอ้ยโอเมนหน่อย
กูหาเรียบไปกูหาเรียบไป
โอเมนหน่อยโอเมนโอเมนฟิกโอเมนฟิก
ฟิกฟิก
เจ็บหมดเจ็บหมดเจ็บหมด
ตาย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 
เว็บต่อเว็บต่อ
เฮ้ยกูหาเรียบไป
ต้องเปลี่ยนมุมว่ะไม่เป็นไรให้หน่อยผมยิงไม่ได้นะเจ็บมาก
เฮ้ยดีแล้วฟิก
เฮ้ยฟิกโป๊ก
ไอ้ดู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 ตบตบไว้
ตาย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  กูหยับเซลกูหยับเซล
ซิวฮาซิวหมดซิว
เฮ้ยซิวจะตายซิวจะตาย
เฮ้ย
เฮ้ยไปอยู่
เฮ้ยออกมาคนได้ป่ะ
เอาคนเดียวคนเดียวคนนี้ดูปลาหมึกดิ
เฮ้ยกูไล่ไปโอ
มันจะฟิกจับ
เฮ้ยตบ
เฮ้ยมันจับ
เจ็บมาก
โดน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 แตก
เจ็บไปโอเจ็บโอเจ็บ
ดึงหน่อยดึงหน่อย
เฮ้ยดูเซลดิดู
เฮ้ยกูเล่นไม่ได้ไม่ดึงยาวนะ
ตาย
ดึงอีกดึงอีก
ดึงอีกเพื่อน
กูโดนจับ
ไม่เป็นไร
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอเมนนะเว้ยโอเมน
มันมีฟิกล็อกปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
40,000
คำนะเว้ยกูคำนะ
เฮ้ยเอาคนนี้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 
ซิวโดดนะเว้ย
เฮ้ยกูฟรีอยู่กูฟรีอยู่
เฮ้ยกู
เสียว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 
ซิวเกอร์ซิวเกอร์
เสียวเสียวเสียว
เสียวปลาหมึกไหนปลาหมึกทีเดียว
เฮ้ยซิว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 
เฮ้ยกูล้วงกูล้วง
ได้เดียวได้เดียว
ตายตายตายกูมีเกิด
จบเลยจบเลยจบเลยกูไล่ซิวให้กูไล่ซิวให้
ปืนฟิกแล้ว
จบจบ
ไปไปไปกูมีเชียร์กูมีเชียร์
ไอบอลลอง
กูไล่กูไล่ให้กูไล่ให้
เย็นนะเว้ยใจเย็นนะเว้ย
เอาดาร์กก็ได้นะเว้ยเอาดาร์กก็ได้นะเว้ยถ้าจบไม่ได้
มันยิงโดนได้ไงวะ
ดูดาร์กหน่อยดูดาร์กหน่อยดาร์กเลือดเต็มนะเว้ย
ด้วยดิ
อิเลียจะตายอิเลียจะตาย
ต่อยตุยบ้านได้ปะ
ตีกลาง
นะเว้ยนาทีนะเว้ย
เรียบร้อยบอสได้ไหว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 มึงไม่มีติล้างล้างมีล็อกชิว กูซอยฟรีอยู่กูซอยฟรีอยู่เพื่อน
เสียวตายเสียวตาย
เฮ้ยดูเมนดิเฮ้ยไปโอดิ
บ้านเลยตีบ้าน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 
ตี
เฮ้ย
ไปดาวไปดาวเดียว
ไอ้เจนเย็นไอ้บอ
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย